สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้แม่ครัว จะนำเสนอเมนูอะไรเนาะ
ผัด หมี่โคราชใส่ หมูสามชั้นจ้ะ
มาจ้ะมาดูสูตรการผัดหมี่โคราชใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ
หอมและกระเทียมตำเลยจ้ะ
แม่ครัวก็เลยอึ้งไปเลยนะจ๊ะ ใส่อะไรก็ไม่แนะนำนั่นเลย
หอมแดงกับกระเทียมตำแล้วจ้ะ
สรุปนี่ต้องให้ตากล้องเนาะเป็นผู้บรรยายนะจ๊ะ
เป็นผู้ค่า ก็ใส่น้ำตาลจ้ะ
ก็สูตรของแมรี่นะจ๊ะเอาน้ำตาลเคี่ยวกับน้ำมัน เพราะว่าไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำด้วยจ้ะนะ กลิ่นหอมกระเทียม ก็หอมเจียวมาเลยจ้ะ วันนี้พี่โยอยากกินหมี่โคราชแบบฉ่ำๆนะจ๊ะ แบบไม่เอาแห้งนะ เตาบ้านพี่โยก็มีสองลูกนะจ๊ะ ก็เวลาไปทำ แกงช่วงที่ว่า มี ทำก๋วยเตี๋ยวกินก็ใช้เตาสองลูกเลย
น้ำตาลทรายขาวมันจะแดงเองไหม
แดงไม่แดงก็ช่างมันเอาให้แค่มันมีรส ก็เราใส่น้ำตาลทราย ขาว ดำ เดี๋ยวสีพริกมามันก็ดำดอก
โอ้ดำอยู่ดอกเหลือง
ต้องรอให้กระเทียมก็หอมเหลืองไปด้วย จะมีสีสันนะจ๊ะ วันนี้นึกอยากกินผัดหมี่แบบว่า ไม่แห้งนะจ๊ะแบบฉ่ำๆยั่วๆโอ้เห็นไหมมันมีสีสันขึ้นมาแล้ว สีสันหรือจะไม่ใส่ไปเลยหมูนะ
ใส่หมูสามชั้นเลยจ้า
ผัดหมี่สูตรแบบว่าไม่ต้อง ใส่ซีอิ๊วดำไม่ต้องใส่ซอสอะไรเลยนะจ๊ะ แล้วกระเทียมก็ จับกันเป็นก้อนเลย อยู่หลังตะหลิวได้เต็มเลย
ใส่พริกเลยจ้ะ เอาพริก ป่นปลามันจะได้หอมๆจ้ะ
พอละว่า
เดี๋ยวกัน
พริกมันเผ็ด
แล้วจะไม่เผ็ดอีก
คนกินคนใหญ่มันกินได้แต่น้องแก้มนั่นนะ
ผงนัวจ้า
ไฟก็แรงดีแท้
ก็น้ำปลา
โอ้ไฟก็แรงดีแท้ถ้าแรงก็แรงจริงเวลาไม่มีก็ไม่มีเลยไฟก็
ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ
มันจะน้ำมันก็จะเป็นสี เขียวเหมือนเราใส่ซีอิ๊วใส่อายด้วยจ้ะนะเพราะว่าเราเคี่ยวน้ำตาลไปแล้ว
จ้ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วค่อยมาเอาหมี่ใส่สิจ้ะ
ในนั้นเด้อติดตะหลิวเต็มเลยนะข้างหลังนั่นนะ กระเทียม น้ำก็เดือด ดีค่ะจัน มีไฟแรงนะจัน
แล้วก็ใส่หมี่ไปเลยจ้า
มันจะเป็นเส้นหมี่ทุกที่ถ้าเป็นเส้นหมี่โคราชแบบว่าสมัยแต่ก่อนก็จะเป็นแบบว่า มัดเอานะจ๊ะเอาตอกเอาอะไรมัดเอาแต่ทุกวันนี้เขาทำแบบสมัยใหม่ให้สะดวกนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบว่าทำสำเร็จใส่ถุงมาเลย พี่โยอยากกินแบบว่า เส้นเชิง แฉะๆจักหน่อยนะจ๊ะ แต่ทุกที่จะผัดแบบแห้งใส่ปลาผงแล้วก็แห้งเส้นหมี่จะแห้งๆเป็นจะแบบว่า อยากแบบนุ่มๆยั่วๆนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เส้นหมี่กับน้ำมันแห้งก่อน เสร็จแล้วมาดูอีกทีว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมอีกนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใส่ต้นหอมเลยนะจ๊ะ วันนี้ไฟแรง ทำอะไรก็ต้องเร่ง ต้องเร็วหน่อยนะจ๊ะ
จ้ะ เสร็จแล้วจ้า
มาเด้อจ้า มากินผัดหมี่โคราชกับพี่โยจ้า มาจ้า นี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะ น้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า เมลี่จ้า
มาจ้ะ วันนี้มีเมนูอะไรอีกไหมเนาะ หลังจาก
ผัดหมี่ค่ะ น้ำพริกค่ะ ปลาทูเค็มค่ะ ผักสดค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
มาจ้า มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า นี่
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
โอ้ย ร้อน ร้อนไม่ร้อน
วันนี้ขอกินผัดหมี่ด้วยจ้า
สวัสดีจ้า มาจ้ะ ข้าวเย็น แต่พี่โยงจะไม่กินข้าวเย็นดอก
กินหมี่ร้อน
กินผัดหมี่เฉยนี่แหละจ้ะ อยากกิน
ข้าวเย็น
ผัดแบบชุ่มๆ ฉ่ำๆ นะจ๊ะ
เออ
ไม่ต้องให้มันแห้งมาก
โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ ผัดทีไรก็อร่อยทุกที เป็นไรมันเค็ม
ไปไกลๆ
กินปลาเค็ม
อยู่บ้านก็ร้อนๆ นะจ๊ะ ไม่รู้แห้งไปไหน เพราะว่ามันไม่มีบ่อนไปหา หน้าจงหน้าจก ไม่มีบ่อนไปหาละ
แห้งหมด ฝนไม่ตกก็แห้งหมดแหละ ตรงไหนก็ไม่ชุ่มไม่ฉ่ำดอก แห้งหมดแหละ
นี่คือ
ข้าวก็เหี่ยว
และแม่ อาหาร เอานิดนึงค่ะแม่ค้า
อะไร
เอานี่ไง ข้าวเพิ่ม
ทางบ้านเอฟซีทางไหนฝนตกแรงๆ ก็บอกให้มาตกทางบ้านแมรี่เด้อจ้ะเด้อ แบ่งกันจ้ะ ทางไหนน้ำท่วมท่วม
เขตไปทางโน้นอะ ตกฝน 2 วัน
แต่คนไม่ตก
เขตในโคราชนี่แหละ แต่ทางนู้นน่ะ ฝั่งทางนู้นน่ะ
แล้งแต่บ้านแต่ละปีแต่ละวัน
ขนาดนั่งยังเหงื่อย่อยเป๊ะเลยยัง
ลอยๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่ผัดหมี่ อาหารหลักของบ้านทางโคราชนี่คือผัดหมี่เนี่ยจะมีงานไหน ถ้าขาดผัดหมี่นี่ก็บ่แซ่บจ้ะ
แก้มยุงก็แก้มตัวยังใหญ่เลยนะ
อืม
ตะเกียบก็ยกแขนมาใหม่ดิ
ขนาดพัดลมด้วยนะ
มามาฮะ
อ๋อยุงลายจริงด้วยจันตามพี่โย มันแกไม่รู้สึกอะไรเลยนี่โอ้
มันยุงไอ้ปากเบา
ไขมันเยอะ ยายกินขาไปหลกไม่รู้
เป็นยุงตัวน้อยๆอ่ะ ปากเบา
แก้มหนังหนาแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้ว ยุงกัดก็ยังไม่รู้สึกเลย
นี่ออกเลย
ผัดหมี่แซ่บๆร้อนๆเลยจ้ะนี่หุยยังออกหุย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 อยู่เลยจ้ะ สมัครผัดหมี่บ้านพี่โยก่อนนี่เลยจ้ะผัดแล้วก็นั่งกินแต่แบบไม่ต้องกินข้าวเพราะว่ามันเป็นแป้งเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ว่าพี่โยย่างแม่ครัวไปทานได้จ้ะนะ หลักพริกไปแล้ว
มันยกน้อยเลย
โอ้กินเผ็ดจังนี้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้ แต่ว่า แม่ยำหนูยังอร่อยเลยทำไมยุงกัดแต่คนเดียว
มันกัดแต่น้องแก้มคุณเจ้าเนาะ
ยุงตัวน้อย
มันมีสารอะไรที่มันรังออกมาน่ะ แต่ละคน
ตาหลังตัวผู้ยุงตัวผู้
ตั้งแต่
กำลังเป็นสาวซอสนะ
กัดตะแกมด้วย กัดตะแกมด้วย
กำลังเป็นสาวซอส
ใส่เนื้อมันหอม
ค่ะ
ใส่เนื้อนี่ก็หอมเนี่ยเลย
รอยแม่ไปทัดกินนะกำลังหลัดไหม
อย่างนี้ อย่างนี้ จะว่าขึ้นขึ้นเลย ตัดตัดตัดเลยนะ
มันก็จะกินข้าวผัด เดี๋ยวจะเจียว
เดี๋ยวข้าวกระเทียมตัวนี้มันอาจจะได้
บินนี่นะ ตั้งใหญ่ ถ้าพี่โยกินง่ายๆด้วยจ้ะ ทอดปลาทูเค็มกิน กับพริกสด อร่อยดีเหมือนกันจ้ะ ปลาทูเค็มกินกับพริกลูกโดดเนี่ยแหละจ้ะ
แม่ยังนึกหิวแต่ว่าเลยพอไปดูเขาเขาหมดหม้อ เลยไปหุงใหม่ก็เลยกินอันนู้นอันนี้นิดนึงเลยแม่กินเขาเลย มากินจนตอน เที่ยงหรือบ่ายหนึ่ง
บ้านดอกฉันลุกมาจากเป๋บ้านน้ำเมืองกับบ่ายสองแล้ว
นี่ไปดูเวลาว่ามันเท่าไหร่ ไปนั่งคุยกับยายหม่อม ก็เลยมา
เราไปนอนรับแล้วก็เลยร้อนเลยสะดุ้งตื่นมาดูเอากี่โมงบ่ายสองแล้ว โยก็ทอดสองตัวมาเช้าก็เลยกินหมดไปตัวหนึ่ง
ปลาทูห่อ
ทูมือของเขาหมดหม้อ หัวนะ ไม่ต้องอะไรมาก
วันนี้จะทายว่าน้องแก้มอร่อยอะไรให้ปากทายไหม
ปากเป็นอย่างนี้
อร่อยน้ำ จะไม่เห็นไงเห็นกินบ่อยกว่าเขาเลยน้ำ
ไม่เผ็ดเลย
ได้กินหยัง เดินแต่แซ่บ
มันกินข้าวกับปลาทูเค็มแล้วอร่อยจ้ะ
มากกว่าเขาเลยเลย
กินแล้วเค็ม
ผมต้องกินแต่ปลานะไม่กินข้าว
กินข้าวด้วย
ต้องกินแบบว่าปลาน้อยๆข้าวเยอะ
ที่หนูเคยคลุกกับข้าว
เอาเป็นเอาผูกหอยไว้ตรงนี้ดู
ใช่ไหม แล้วก็
แล้วก็จำก่อน
ข้าว หนูจำได้แหละเคยกินมันอร่อยมากหนูอยากกินปลาทูเค็ม
เยอะไหมคะ เอานี่พอไหม
ๆเยอะไปไหมเนี่ย
จะมาใส่จานไปนี่
อ่า
เดี๋ยวนางเอาอีกเด้อ
กินดูก่อนเถอะ
น้ำจนจะหมดแก้ว
อันนี้ชอบกินหมูสามชั้นแต่นี่มันกินขนาดเส้น
ไม่เอาเผ็ด
หมูสามชั้นนะเผ็ด
ไม่นั่นแหละแล้วจะกินเองอ่ะ
ทีหลังผัดกะเพราหมูเผ็ดๆเลย เดี๋ยวจะได้กินไม่ได้ ตาแต่น้ำปลาเอา เนาะ
ไม่ ฝืนกิน
ได้ไหมเราบ้านหมูเหนียว
เมื่อวานเหรอ
สุดยอดไปเลยวันที่นี้ไปหาโนจูกันน่ะ
ก็เมื่อวาน เหนียวทั้งเหนียวทั้งเผ็ด
หมูหนังกรอบนะ
เด็ดเอาอย่างนั้นนี่แต่นี่ไม่เผ็ดแตะๆก็อร่อย
ของข้าวเหนียว
ยายดูหนูเศร้าเขาจนหายไม่ก็
ข้าวเหนียวแบบจิ้มจิ้มเหนียวแหละ
จำบับจำบับ
แล้วหนูซาวน้ำปลาหนูซาว ซาว ปลาทู
มีเค็ม หนูเศร้าไม่เค็ม
เต็มถอดไหมเค็ม แต่พูดนี้กินเชื่อนิดอ่ะ
ก็เนี่ยกินเรื่องนี้ดูเนี่ย
หอมแบบนี้มันแบบหอมมี วิ่งเสียง
งอนไปก็อยู่ก็บอก
อืม
หอมกินทั้งมีหอมแท้ พอวันนี้
มาดีไม่เพิ่มเข้าเลย
พอวันนี้พูดจบแล้วแม่ก็มาเรียก
คนเขาดังมัน คนเขาดังมัน
มารีก็อร่อยปลาทูเค็มเลยเด้อ
ว่ามากินเขาแต่พอไปต่อยๆไปเข้มเชื่องอร่อยเด็กจ้ะ
ว่าเลย
ทางมือทางแต่เกียบผลกันนัวแหละแต่เดี๋ยวนี้
ตะเกียบกับใจห้างพิษ
ฮะเออจริงๆด้วยทำไมต้องมาถ่วงกันด้วย <laughs> ไม่น่ามันขีบติดดีติดดี <laughs> ยายจะเหมือนทำไมตอนนั้นมันไม่ขีบติดยังไงมันไม่ขีบติดดีมันมีลายๆดา ตาลายเหรอล่ะ
โยก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะ
อันนี้น้ำพริกเป็นหมันเลย
แต่ไม่กินหมูสามชั้นแม่กินกันนะ พอจะไปทำงานแดดร้อนพวกนี้ไปทำงานจักวันจะเป็นลมไหมเนี่ย
ดีนะช่วงดำนาน่ะไม่ร้อนนะเย็นสบายเลยเรากินมาเร็ว ถ้าร้อนยังทุกวัน ตายแน่เลย
ไปแตงโมได้จะมีลมอยู่ไหมน่ะ
ก็ ไฟฉายย่อส่วนย่อแล้วไปอยู่ใต้ใบแตงโม <laughs>
อร่อย
ร้อนพอร้อนแล้วก็ นั่งเหงื่อแต่ขนาดเปิดพัดลมได้จะนี่นะเอาพัดลมมาเปิดจ้ะแต่ว่าทำไมมันยังร้อนแบบร้อนเอาๆยังไงไม่รู้ ไม่ได้ร้อนแดดแต่มันร้อนเอา
เค็มจริงๆเนาะ
มัน
ปลาทูเค็มจริงๆเลย โอ้ ไม่ใช่คนจีนแต่เขาว่าเทียบเขาเมื่อกี้
แบบเนี้ย
ใช่
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูสูตรการผัดหมี่โคราช
ได้ไหม
แล้ว
ของน้องแนนนะจ๊ะนี่ แต่ว่าก็อันที่จริงก็ต้องใส่ปลาปรุงใส่อะไรเลยจ้ะแต่มันก็ใส่ไปในน้ำพริกได้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเอามาใส่นั่นแหละดัดแปลงมาใส่หมูสามชงสามชั้นอะไรไปเนื้อไก่อะไรก็ใส่ได้นะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
รัก FC ทุกคนนะคะ
รักนะจ้า